เอาละครับคุณผู้ชมรถเข้าใหม่สภาพอย่างสวยเลยนะ ราคาถ้าบอกไปตกใจแน่นอนนะครับ คันนี้ป้ายแดงล้านนิดๆนะ แต่ว่าน้อง โคโรล่า Cross 1.8 Hybrid Premium วันนี้ราคาเชื่อไหม เหลือแค่ 629,000 เท่านั้น ราคาดีสุดๆเลยนะ เป็นปี 21 นะ คันนี้คือใครได้ไปโคตรจะคุ้ม เพราะว่าผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่า โคโรล่า Cross Hybrid Premium คันอื่นอ่ะ มันราคา 600,000 เกือบ 700,000 อ่ะ 690,000 หมดเลยนะ แต่ว่าน้องคันนี้หลุดมานะครับ เป็นปี 21 ซะด้วยราคา 629 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณหมื่นกับ 500 นะ ใครอยากได้ต้องชมให้จบนะครับ มีแค่คันเดียวเท่านั้นผมเลือกมาสวยๆ คุ้มๆ แบบนี้เลย ถ้าไม่คุ้มจริงผมไม่มารีวิวหรอก อันนี้สภาพแรกเข้าเลยนะ เพิ่งล้างเองได้มาสวยๆ แบบนี้เลย ใครอยากดูรายละเอียดภายในเดี๋ยวขาวตี๋วันนี้พามารีวิว เหมือนที่พี่มาชมรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกๆคน FC ทุกๆท่านที่สนใจรถครอบครัวนะครับ โคโรล่า Cross 1.8 Hybrid Premium คันนี้ตอบโจทย์เลย ผมแนะนำนะ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เคยขับ Corolla Cross แล้วมันก็เป็นรถที่อึดมาก ซ่อมง่ายด้วยช่วงล่างนี่คือแบบนิ่มๆเลยนะ ใครอยากได้รถใหญ่ๆ SUV สักคันผมแนะนำคันนี้เลยนะ ใครจะไปออกป้ายแดงคิดใหม่เลยนะ คิดให้ดีเลย ป้ายแดงล้านนิดๆนะ แต่ราคาวันนี้เราประหยัดไปได้แล้ว 400,000 บาทนะครับ กับเจ้าน้อง Corolla Cross ปี 21 คันนี้นะ เป็นตัว Hybrid Premium ซะด้วยนะ สวยงามมากๆเลยนะ อันนี้สภาพแรกเข้านะ คุณผู้ชมลองคิดดูว่าต้นน้ำเราได้รถสภาพขนาดไหนนะ แรกเข้ายังมาขนาดเนี้ยพี่ดูล้อแม็กดีเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะไม่แบบยังไม่ได้ขัดเลยนะ ยังแบบคือสภาพนี่คือโคตรจะใหม่เลย ใครได้ไปคือโคตรจะคุ้มเลยนะ ใครตัดสินใจได้อย่าลืมยกหูโทรหาผมเลยนะครับ 0624155558 นะพี่ มันเป็นเบอร์ตรงของผมเลยไม่ได้ผ่านแอดมินหรือของใครเลยนะ และสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูรถเพิ่มเติมนะ มุมไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมพาไปดูเอง หรือว่าทักไลน์มาก็ได้ JAME 432 เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับพี่นะไม่ต้องเป็นห่วงเลยไม่ว่าพี่จะอยู่ไหนนะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลย ไม่ว่าจะอยู่เชียงรายเชียงใหม่ ผมจัดมาให้หมดแล้วพี่อยู่ใต้สุดนะ ผมก็จัดมาให้แล้วด้วยนะ และที่สำคัญขอแจ้งไว้ก่อนนะ ใครที่เครดิตดีนะ ผ่อน 4 ปี มารับดอกเบี้ยเลย 1.99% ยอดจัด 450,000 นะ ดอกเบี้ย 1.99% สำหรับคันนี้ดาวน์150,000ได้ดอกเบี้ยเลยครับ 1.99% ดีสุดในตลาดเลยนะครับ นะผมก็พูดเยอะแล้วนะเรามาเข้ารายละเอียดตัวรถเลยดีกว่า กระจังหน้าเขาได้มาแบบบึ้งบึ้งแบบนี้นะแต่เขามีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะไฟ Full LED Projector นะครับสวยงามแบบนี้เลยมี เส้นสีฟ้านะครับบ่งบอกถือว่าน้องเป็นตัวไฮบริดนะตัวไฮบริดผมขอพูดไว้ก่อนประหยัดน้ำมันมากๆนะ22ถึง23 โลลิตรได้นะใครที่ลังเลที่จะดูนะรถไฟฟ้าหรือว่ารถน้ำมันผมแนะนำเป็นไฮบริดนะลองใช้ไปดูก่อนนะประกันถูกด้วยนะดูแลง่ายนะครับคันนี้มีศูนย์โตโยต้าซ่อมทั่วประเทศไทยนะสบายใจได้เลยสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดต้องขับบ่อยๆนะคันนี้คือคันของคุณเลย ราคา 629,000 เท่านั้นไมล์ 140,000 นะ และใครที่ยังดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพาไปชี้ทุกซอกทุกมุมเองว่าต้องดูจุดไหนบ้างนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลย เราซื้อรถทั้งทีแล้วอยากให้ซื้อรถกับคนที่ดูรถเป็นนะซื้อกับเต็นท์รถที่เปิดมาแล้ว26 ปีนะครับพี่ๆเดือนหนึ่งผมขายเกือบ200กว่าคันนะเต็นท์ผมนะมีรถให้เลือกเยอะมากเลยเพชรยนต์สาขาใหม่ของเราสุวินทวงศ์46แต่ว่าวันนี้ผมอยากพามารีวิวรถใหม่และรถแรกเข้าผมชอบรีวิวเลยรถต้นน้ำนะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยอยากให้พี่ดูเลยว่าสภาพมาแบบเนี้ยนะบางคนนะครับชอบเอาราคามายันกับผมว่าเฮ้ยพี่ทำไมขายแพงจังพี่ก็รถคันเนี้ย มันเข้ามาสภาพสวยแบบนี้พี่จะให้ผมขายที่ถูกที่สุดในตลาดได้ไงฮะ อยากให้ขายในราคาที่ถูกที่สุดในตลาดไม่ได้เนาะ ขอพูดไว้ก่อนของดีนะครับ ก็ต้องมาด้วยราคาแต่ผมไม่ได้ขายแพงที่สุดนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ขายถูกที่สุดแต่ว่าผมขายแล้วคุ้มกับคุณภาพมากที่สุดนะ ถ้าพี่อยากได้ของถูกพี่ไปเต็นท์อื่นผมไม่ติดเลยแต่ถ้าอยากได้รถคุณภาพต้องมาที่เพชรยนต์นะครับ เนี่ยพี่ดูดินะรถไม่อยู่นานชัวร์ทุกคนแบบรีวิวเยอะมากเลยนะอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะมีเซลล์50กว่าคนนะครับ ใครไม่รีบอดแน่นะเรามาต่อกันดีกว่านะครับ สภาพนี่คือสวยงามมากเลยนะล้อแม็กนี่คือ อย่างเงาอ่ะสี two-tone ปัดเงาแล้วเรียบร้อยยางเขาได้เป็น ยางมิชลินนะพี่นะได้ดอกยางหนึบๆแบบนี้เลยนะสำหรับใครที่ดูรถอยู่ผมแนะนำคันนี้นะแล้วผมก็จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนี่ครับดูตรงเบ้าโช้คสิครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับดิสเบรกเขามีมาให้แล้วนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะยางเป็นปี23นะมิชลิน23ใช้ได้อีกยาวๆนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวก่อนออกเราเช็คสภาพยางให้นะ ตรง ตรงนะครับฝากระโปรงรถเอ้ยตรงกันชนกับแก้มนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ครับยึดติดกันแน่น ๆ แบบนี้เลยตรงซุ้มล้อนะ ดูได้เลยนะ เหลี่ยมสันยังคมอยู่ตรงประตูนะ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มไม่ คือไม่มีรอยขนแมวเลยพี่สภาพมาแบบนี้เลยยังไม่ได้ขัดสีเลยนะ น้องเป็นสีขาวมุกนะครับนะใครอยากได้ไฮบริดพรีเมียมสักคันนะ แนะนำคันนี้สุดๆเลย เราดูได้ยังไงว่ารถเดิมนะ ผมแนะนำเลยดูนะครับ โลโก้โตโยต้าไหมกระจกเคยเปลี่ยนไหมเราดูได้จากตรงนี้เลยโลโก้โตโยต้าไหมแล้วก็พวกน็อตต่างๆ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ กระจกนะครับ เปิดปิดไฟฟ้า นะ พับได้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีไฟ LED ไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ มาเรามาชมข้างในดีกว่า โอ้โห ข้างในนี่คือผมยังได้กลิ่นใหม่ตีเข้าหน้าอยู่เลยนะ ราคา 629,000 เท่านั้นนะ ดอกเบี้ย 1.99%ฟรีดาวน์ผ่อน10,000ผมแจ้งไว้ก่อนนะ ใครเงินเดือน 20,000 มาจัดได้เลยนะ 20,000ประวัติดีผ่อนตรงผ่อนครบมารับเรทดอกเบี้ยฟินฟิน 1.99%ได้เลยนะพี่นะสภาพข้างในพี่ลองคิดดู ที่อื่นอ่ะเขาอาจจะขายรถไมล์140,000นะ แต่สภาพเขาไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะ เพราะว่าสภาพเราคัดรถเกรด A นะ มีประวัติศูนย์ครบนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะพี่ๆนะ และพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มั่นใจนะ ของเรานะ ก็มีตรวจเช็คให้ 274 จุดนะพี่นะ จากบริษัทมาตรฐานจากเยอรมนีแล้วก็ออกใบ cer ให้ด้วยนะ รองรับโดยมาตรฐานแบงค์ทั่วประเทศไทย พี่ลองคิดดูดิ อันนี้คือสภาพแรกเข้านะ ราคา 6 629,000 ถ้าไม่ดีจริงผมไม่กล้าเปิดมาแบบนี้หรอกนะน็อตมาน็อตเรามาดูกันดีกว่า ไม่มีขันไขขยับอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เม็ดจุดเม็ดอาร์คนะ ถ้าสมมติเคยเปลี่ยนฝาท้ายมา มันจะมีรอยขยับน็อตนะ แต่นี้มีแค่ฝุ่น ผมให้พี่ดูฝุ่นแบบนี้เลยนะ อันนี้คืองานยังไม่เก็บได้ คุณภาพแบบนี้เลยนะ ตรงเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คแห้งๆซีลต่างๆ แห้งๆ แบบนี้เลยนะ ตรงน็อตยึดกระบอกโช้คนะครับ สวยงามสุดๆ คันนี้สมบูรณ์แบบผมเช็คมาให้แล้วน็อตไม่มีขยับ ใครอยากได้รถสภาพเดิมใช้ได้ยาวๆ 10 ปี มาซื้อกับผมเลยครับ โทรมาเลย 0624155558 รับรองไม่ผิดหวังชัวร์สำหรับใครที่ดูไม่เป็นอีกนะ เดี๋ยวผมสอนดูต่อดีกว่า ไฟท้ายนะครับ ต้องเป็นไฟจากโรงงานโคโยโตสแตนเล่พี่เห็นไหมครับโคโยโตสแตนเล่คืออะไร มันคือโรงงานผลิตไฟทับทิมนะครับ นะของ Toyota กับ Honda ป้ายแดงนะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย กระจกเดิมๆแท้จากโรงงานเลยครับ รับประกันคุณภาพเกรด A นะผมไม่ได้พูดแบบมั่วๆซั่วๆให้พี่ได้ดูแต่ภายนอกนะ แต่ว่าผมชี้โครงสร้างพื้นฐานด้วยนะสำหรับใครที่อยากดู เครื่องยนต์รถรออีกสักแป๊บอดใจอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมพาไปดูนะ แต่ว่าอยากให้พี่ดูพวกนี้ก่อนนะครับ สวยงามมากๆเลย ข้างบนนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยบุ๋มอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นมีครีบเท่ๆแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะ ผมโคตรจะชอบคันนี้เลยพี่นะ สภาพนี่คือใหม่กริบกริบเลยนะ ราคาคือดีมาก 629,000 เบาะหนังนะครับ ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดใด ๆ ทั้งสิ้นนะ แอร์หลังเขามีให้แล้ว เรามาดูข้างบนดีกว่านะ ข้างบนนะครับ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีมากเลยนะครับ รับประกันเลยน็อตนะครับ ตรงจุดเสาบีนะครับ ไม่มีรอยขยับนะซีลเดิมนะครับ แห้งๆแบบนี้เลย ผมให้ดูนะ ไม่มีหมกเม็ดเลยนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คคืออะไรผมบอกพี่ทุก วิดีโอเลยนะ ชี้แจงให้ทุกวิดีโอเลยครับ มันคือ จุดเชื่อมต่อนะครับของหุ่นยนต์นะครับ part ต่อ part นะสำคัญมากต้องมีตะเข็บเม็ดอาร์คนะ ถ้าสมมติไม่มีโทษนะครับ มันซูม ถ้าสมมติไม่มีพี่สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนั้นอาจจะไปเปลี่ยนมาหรือว่าพลิกคว่ำมา แล้วเปลี่ยนประตูตรงนี้นะ มันสำคัญมากเพราะว่าแค่หุ่นยนต์เท่านั้นที่จะทำรอยแบบนั้นได้ ถ้าเอาไปที่อู่สีหรือว่าอู่ซ่อมมันทำแบบนั้นไม่ได้นะ เบาะหนังนะครับ สวยงามแบบนี้เลย และที่สำคัญมี Eco Mode ให้แล้วด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะพี่นะ กล้อง touchscreen มีให้แล้วนะครับ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ให้ด้วยนะ ผมขอพูดก่อนดีกว่านะ รถคันนี้เป็นปี 21.22 นะ ต้องดูแผ่นเพจนะ แผ่นเพจแท้นะครับ ไม่มีกัดไม่เอ้ยไม่มีแกะ ไม่มีงัดแงะ ไม่มีรอยงัดแงะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ December 21 นะครับ ธันวาคม 21 พี่ได้รถโคตรใหม่เลยของปี 21 ใช้ท้ายปีเลยเนี่ยนะ ผลิต 21 ใช้ 22 ด้วยซ้ำอย่าเรียกว่ารถปี 21 เลย เรียกว่ารถปี 22 ดีกว่า คันนี้คือแบบ ใครอยากได้รีบทักมาเลยอ่ะ ไม่อยู่นานชัวร์ผมรับประกันนะครับดิสเบรกนะครับ ได้4ล้อแบบนี้แล้วสวยงามมาก ๆ เลย พี่ว่าสวยไหมล่ะ ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมจริง ๆ นะ มาเรามาดูกันต่อดีกว่านะครับ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ ด้วยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ Cross เขาก็มีแบบ ถาดรองของ Cross ด้วยแล้วนะ สวยงามมากๆนะ ผมโคตรชอบคันนี้เลยใครได้ไปคือแบบ ถูกใจชัวร์นะโตโยต้านะครับ กระจกเดิมจากโรงงานไม่ต้องเป็นห่วงใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เรามาดูดีกว่า โอ้โห ตรงนี้เขาแต่งประตูมาให้ด้วย โคตรจะสวยอ่ะฮะ ใครได้คันนี้ไปคือมียิ้มแน่นอนนะ อาจจะเป็นพี่ก็ได้นะ ตรงนี้นะครับน็อตนะครับ ไม่มีขันไขขยับใดๆทั้งสิ้น สติกเกอร์มอกสำหรับโตโยต้าหลังปี 21 จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว สติกเกอร์ลมยางนะ มีครบหมดแล้ว มีประวัติศูนย์ครบด้วยนะ ดูแถบประตูเลย นะที่รถของเรานะครับ คัดรถเกรด A จริง ใครอยากได้รถที่มีคุณภาพนะ มาซื้อที่นี่เลย มาเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูดีกว่า เอาละครับ คุณผู้ชมเราก็ได้เปิดโปงเครื่องยนต์น้อง Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium คันนี้สักทีนะ แต่ก่อนอื่นที่จะมาชมกันพี่ใครดูถึงจุดนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมพี่จะได้ดูรถสวยๆทุกอาทิตย์เลยนะ มาเรามาชมกันดีกว่านะว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างคือสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะ อันนี้คือคุณภาพของรถเกรด A ใครดูไม่เป็นมาเดี๋ยวผมสอนเลยคานหน้านะครับ ต้องไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่มีคดแบบนี้เลยตรงตรงตรงเปรี้ย จุดที่เห็นสีชมพูนี้คืออะไรหรือเปล่ามันคือจุด QC นะพี่นะตรงกลางตรงนี้เป็นแบตเตอรี่นะหม้อน้ำต่างๆ อยู่ตรงนี้นะ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ warranty 10 ปีไม่ต้องเป็นห่วงใช้ได้ถึงปี 2031 ยาวๆเลยนะ Honda เขาขึ้นชื่อเรื่องไฮบริดของเขาอยู่แล้วนะเขาเป็นผู้บุกเบิกเลย บุกเบิกนะครับ นวัตกรรมอันนี้เลยนะ สวยงามมากๆนะ ห้องเครื่องอันนี้ผมรับประกันเลย สภาพดีสุดๆน็อตต่างๆ นะ ไล่โครงสร้างเดิมๆต้องเป็นยังไงน็อตตรงแก้มนะครับ ไม่มีขยับหรืองัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะ จุดระบายความร้อนต่างๆนะครับ กลมคมชัดนะครับ ไม่มีสีนะ ไม่มีรอยกลับสีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น สติกเกอร์เตือนภัยนะครับ นี่นะ เดิมๆจากโรงงานเลยรู้เลยนะครับ ว่ารถอันนี้คือได้สภาพคุณภาพมากๆด้วยราคา 629,000 เท่านั้นพี่นะไม่มีที่ไหนอีกแล้วอ่ะพี่นะได้รถสภาพแบบนี้นะ บางคนน่ะอยากซื้อรถถูกนะ แต่ว่าซื้อไปก็ผ่อนไปก็ซ่อมไปแบบนี้คือเขาเจ็บเลยนะเขาเจ็บใจมากนะหลายคนก็มาดูเต็นท์ผมแต่บางครั้งเขาก็อาจจะไม่จบที่ผมนะ เหมือนคนถามว่าเฮ้ยทำไมโฮมโปรมันยังขายได้วะทั้งที่มันไม่ได้ขายถูกที่สุดในตลาดทำไมไม่ไปซื้อร้านอาแปะ พี่ก็โฮมโปรมันมีการบริการหลังการขายการรับประกันต่างๆนะเขามีชื่อเสียงนะ แล้วเขาก็มีนะครับเขามีการรับประกันนะเขามีการตรวจสภาพเขามีการเช็คช่วงล่างนะ มาตรฐานของไทยพลัสเลย ไม่ได้เช็คมั่วๆเลยนะพี่ก่อนพี่ออกรถอะนะ พี่เอาบัตรประชาชนมาใบเดียวพอเดี๋ยวกรองแอร์กรองอากาศน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ้าต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะพี่เดี๋ยวผมเช็คให้เลยเปลี่ยนให้ฟรีด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยพี่ขับเลย ขับกลับไปชัวร์นะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ใครสนใจรีบโทรมานะ คันนี้ไม่อยู่นานนะนานแน่นอนชัวร์ 0624155558 นะ เป็นเบอร์ตรงของผมเลยนะ เดี๋ยวผมดูแลตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เราก็ถึงจุดสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว ใครอยากเห็นรถสวยๆ ฝากกดไลค์อีกสักทีนะครับ และอยากเห็นคันไหนเพิ่มเติม กดเมนให้หน่อย อยากได้คันไหนเดี๋ยวผมพารีวิวเอง ขาวตี๋ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ